สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพริกแกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ หรือผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ดองเนาะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ จะได้แกงเผ็ดที่น่ากินแบบนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์มาชวนทำพริกแกงไก่ค่ะ พริกแกงไก่นี่ไก่เมย์สับเป็นชิ้นไว้แล้วใช่ไหม ใส่กับหน่อไม้ดองค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากพริกแกงเผ็ดนะคะ เผ็ดๆเลย นี่เลยค่ะ ประมาณสักสองช้อนนะคะ เมย์ซื้อมาเป็นกิโลนะคะพริกแกงเผ็ดเนี่ย แกงก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ แม่จะเติมน้ำหน่อยนะ เดี๋ยวไก่เราไม่สุก เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยเขาเป็นหน่อไม้ที่ยังไม่สุกนะคะ ผ่านการดองมาเฉยๆเนาะ เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าต้องรอให้หน่อไม้สุกด้วยนะคะ เราคั่วไปแบบนี้นะคะ ผัดไปแบบนี้ ไก่กับหน่อไม้ก็จะสุกพร้อมกันค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเริ่มมาปรุงกันเลยนะคะ ใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อน ตัดน้ำตาลหน่อยเนาะ หน่อไม้เขาจะเค็มอยู่แล้วด้วยนะ ไม่ใส่น้ำตาลสองช้อน แถมหน่อย ใส่ผงชูรสนะคะ มีใครไม่กินไหม ไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะ วันนี้แม่ใช้เป็นส่วนของซี่โครงไก่ปนกับเนื้อไก่นะคะ ใครใช้ชอบใครชอบชิ้นส่วนไหนของไก่ก็ใช้ส่วนนั้นได้เลยค่ะ ใช้เป็นซี่โครงก็จะได้แทะด้วยเนาะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ นี่ค่ะมันก็จะใส่ไปตั้งแต่ตอนผัดเลยนะมะกรูดเนี่ย แต่กะเพราใส่ทีหลังคุณผู้ชม เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยของมะกรูดออกมาในแกงของเราเนาะ จะหอมอร่อย เมนูนี้นะคุณผู้ชมกินทีไรก็อร่อยเนาะ เผ็ดร้อนแรง กินกับข้าวสวยเป็นส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวชิมแกงหน่อยนะ เพิ่มน้ำปลานิดหน่อยนะคะ เราต้องชิมก่อนที่จะเพิ่มน้ำปลานะคุณผู้ชม นี่ค่ะเราก็จะปิดแกงเราไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาสุกทั่วนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะไก่เราก็สุกดีแล้วนะคะพร้อมกับน้ำแกงที่เหลือขลุกๆแล้วเนาะ ไก่เนี่ยเขาสุกง่ายคุณผู้ชมแต่ว่าเขามีกระดูกนะคะ อันนี้เมสับมีกระดูกด้วยเขาก็จะสุกยากเนาะ จากนั้นนะคะก็จะเติมใบกะเพราค่ะ แล้วก็มะกรูดที่เหลือ นี่ค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม แกงไก่หน่อไม้ดองของแม่เอ๋เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะคุณผู้ชม มาดูกันใกล้ๆนะคะนี่ค่ะควันฉุยหอมน่ากินแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมลองทำดูนะคะเนี่ย ใครก็ทำได้เนาะแล้วก็เป็นแกงที่อร่อยค่ะ พริกแกงหน่อไม้ดองเนี่ย ข้าวสวยร้อนๆพรมน้ำปลาหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย ก็ไม่ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เอ๋ด้วยเนาะ คลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ